เพราะเป็นคู่แม่ลูกที่มีภาพลักษณ์ความรักและความห่วงใย สาวหญิงรัฐา สาวตุ๊กชนกวนันท์และสาวยูกิศรีกาญจนา ก็ขอควงคุณแม่และคุณลูกมาร่วมรับรางวัลในงาน คุณค่าแห่งรักกับแบรนด์รังนกแท้ปีที่ สาม เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการส่งต่อความรักให้กับคุณแม่และคุณลูกในสังคมไทย ซึ่งสาวยาย่าในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีด้วยแม่แต่งานนี้สาวหญิงและแม่น้อยก็ทำเอาหลายคนต้องน้ำตาไหลตาม เพราะทั้งคู่ได้พูดถึงความรักที่มีต่อกันได้อย่างซาบซึ้งมากๆ
ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นองค์กรที่ทำให้ ความสัมพันธ์ทางครอบครัวดีขึ้นนะคะ สำหรับ รางวัลครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์มากๆที่เล็งเห็น ข้อหนึ่งของหญิงในข้อนี้นะคะ แล้วก็ทำให้หญิงรู้สึกว่ามันเป็นรูปธรรมมากขึ้นกับสิ่งที่เราตั้งใจทำลงไปอะไรเงี้ยหญิงว่าสิ่งของอะไรก็ไม่สำคัญเท่าสุขภาพนะคะ สุขภาพหญิงมีความเชื่อมาตลอดว่าสุขภาพมันทำให้เรา ได้มีเวลาในการมีเวลาในการสร้างสิ่งที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นวัตถุก็ตามความรู้สึกก็ตาม ดังนั้นถ้าคิดว่าปีนี้อยากคิดจะมอบอะไรให้คุณแม่ มอบสุขภาพดีๆให้คุณแม่ คุณแม่จะได้อยู่กับเราในนานๆ จะได้ อยู่ดูเรายิ้มดูดูเราซับน้ำตาให้เราไปนานๆค่ะ